สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับผมก็เผื่อบางช่วงบางตอนนะครับผมมีประโยชน์นะครับผม เป็น อี พี เล็กๆนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผม เวลาเราไปซื้อ วัคซีนมาฉีดเองนะครับผมเราควร นะครับที่จะพูดนี้คือเราควร ลอกสติกเกอร์นะครับผมนี่ ปกติขวดจะมีสติกเกอร์ติดนะครับปกติ ขวดจะมีสติกเกอร์ติด นะครับเราก็ลอกสติกเกอร์นี้นะครับผมมันก็จะมี วัคซีนน้ำกับวัคซีนผงนะครับ วัคซีนน้ำกับวัคซีนผงนะครับเราก็ลอกทั้งสองอย่างนะครับผม มา มาติดลงในสมุดนะครับมาติดลงในสมุดนะครับอ่าอันนี้ตัวอย่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับผมที่ ซื้อมาฉีดเองนะครับผมซื้อมาฉีดเองนะครับผมซื้อฉีดเองก็ดีนะครับผมเพราะว่าลดต้นทุนนะครับผมลดต้นทุนนะครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับ ก็ เข็มแรกนะครับเนี่ย เห็นไหม เข็มแรกก็เหมือนของผมนะฮะ ก็สองเข็มนะครับมียาน้ำยายาผงนะครับผมที่ผสมเข้ากันแล้วก็ไปฉีดก็ฉีดเข้าไปกับน้องนะครับผมแล้วก็ เราก็ เขียนก็ได้นะครับผม วันวันวันที่นะครับผมวันเดือนวันเดือนปีนะครับผมที่เราฉีดนะครับผมแล้วก็ครบกำหนดนะครับผมกี่วันนะครับผมครบกำหนดกี่วันนะครับผม อย่างเข็มนี้นะครับผมอย่างเข็มนี้ที่ผมฉีดไปวันที่สิบเจ็ด กุมภานะครับผมเนี่ยวันที่สิบเจ็ดกุมภาหกห้านะครับผมก็นับไปยี่สิบสองวันนะครับยี่สิบสองวันก็เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานนะครับผมก็ฉีดไปนะครับผมผมก็ลอก เนี่ยผมก็ลอกสติกเกอร์นะผมเพื่อเป็นการการันตีนะผมสำหรับ ลูกหมาตัวนี้นะผมว่าเรา ฉีดวัคซีนแล้วนะครับผมวัคซีนรวมห้าโรคแล้วสองเข็มนะครับ วัคซีนรวมห้าโรคแล้วสองเข็มนะครับ เนี่ยเราก็เขียนชื่อนะครับผมเขียนชื่อเขียนชื่อสายพันธุ์วันเดือนปีเกิดของน้องนะผมที่สำคัญเราต้องฉีกสติกเกอร์นะผมจากขวด นะครับจากขวดวัคซีนนี้นะผมที่เราซื้อมานะครับ ก็ตอนเราซื้อมานะครับผม อ่า ทางคลินิกนะครับผมหรือว่าร้านยาร้านยาอาหารและสัตว์นะครับผมเขาจะพันมาด้วยน้ำแข็งนะครับ นี่ มันเป็นน้ำแข็งก้อน นะครับเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งก้อนนะครับผมเขาก็จะพันมานะครับผมพร้อมกับสลิงนะครับสลิง นะครับแล้วก็หลอดเขาก็จะให้มาเผื่อด้วย หลอดแล้วก็สลิงนะครับผม อ่าแล้วก็เข็มนะครับเข็ม เขาให้มาเผื่อด้วยนะครับผม ถ้าเราฉีดเองนะผมเราต้องอย่าลืมนะผมเราต้องอ่า ติดสติกเกอร์วัคซีนนะครับผมมันก็จะมีวันเดือนปีเกิดไปมันมันก็จะมีวันเดือนปีของ อ่า เนี่ยผมซูมให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีอ่าวันเดือนปีผลิตของวัคซีนนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราไปฉีดกับคลินิกนะครับผมอ่าทางคลินิกเขาก็จะทางคลินิกหรือว่าหมอเขาก็จะลอกสติกเกอร์ มาติด อ่ามาติดให้เราเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับสติกเกอร์นะครับ แต่ข้อดีของการไปซื้อมาฉีดเองนะครับผมก็ สามารถประหยัดต้นทุนได้เยอะนะครับผมก็อย่างน้อยถ้ามีหลายตัวเราก็ save ได้หลายตัวนะครับผม save ได้เยอะนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็เป็นอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้า พี่ๆน้องๆฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่ที่รู้แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมส่วนสำหรับ ใครที่ยังไม่รู้ก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมก็อยากจะ ย้ำนะครับผมก็มีคนถามมานะครับผมว่าต้องติดยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเราต้องลอกสติกเกอร์ จากขวดนะครับผมมาติดไว้กับสมุดนะครับผมสมุดวัคซีนนะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะผมเผื่อบางช่วงบางตอนนะครับผมมีประโยชน์นะครับผมก็ พูดคุยแล้วก็แชร์กันไปนะฮะใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็แชร์นะครับแล้วก็ อี พี นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ถ่ายทอด อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับผม อี พี นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ